กลับมาพูดคุยในช่วงสุดท้ายของรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเรานำเอาผลิตภัณฑ์น้องมิ้นที่เป็นตัวช่วยนะคะ
ค่ะ
ที่จะดูแลผิวพรรณของคุณผู้ชม
อย่างดีเลยเนาะอืม
ปกป้องจากแสงแดดนะคะมาพูดคุยกันค่ะ และวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะ คือเธอคนนี้นั่นเองค่ะ คุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ชิง
สวัสดีค่ะ
ะ
ชิง
สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้าที่จะให้น้องชิงชิงเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์อันทรงคุณภาพนะคะ
อืม
<laughs> เรามี วี ที อาร์ ค่ะที่เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งตรงมาถามน้องชิงชิงไปชม วี ที อาร์ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเป็นคนที่ต้องทำงานกลางแดดเป็นประจำ และมีความรู้สึกว่าไม่ชอบทากันแดดเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะ คุณหมอพอจะมีกันแดดสูตรไหนที่ไม่เหนียวแนะนำไหมคะ และอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการใช้ว่าทากันแดดเนี่ยควรทาอย่างไรถึงจะถูกต้องค่ะ
อ
อืืม
มคุณผู้ชมท่านนี้น่าจะมีปัญหา เรียกว่า เหมือนเหมือนกันกับคุณผู้ชมท่านอื่นๆนะ
ปัญหา เออ
ค่ะ
คือบ้านเรามันร้อนด้วยงานน้อง
เราก็เป็นเนาะ อืม
ค่ะ
มิ้นทาไปก็เบื่อความเหนียวเหนอะหนะและที่
จริง
อืม
เหงื่อไหลโอ้
สำคัญบางคนทาผิดทาถูกอีก
ค่ะ
ทาหนาทาบาง
เออ ค่ะให้น้องจริงๆแนะนำเลย
โอเคค่ะสำหรับคนที่กังวลเรื่องความเหนียวเหนอะหนะของครีมกันแดดนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นชุดของ เอเดไว ค่ะ
อืมข้าง
ด้าน
เป็น
หน้า
หน้า
โลชั่นกันแดดที่เรียกว่าเนื้อบางเบา แ
ค่ะ
อืม
ต่ว่าให้ประสิทธิภาพในการปกป้องแสงแดดที่ค่อนข้างสูงก็คือ เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ แล้วก็ พีเอ
โอ้
สามบวกเลย บวกบวกบวก
โอ้
ใช่ค่ะ เรียกว่ากันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และก็ ยู วี บี ทาได้จุดเด่นของเขาก็คือใช้ได้ทั้งคนผิว
ค่ะ
อืม
ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะผิวมันก็ไม่เหนอะหนะจนเกินไปผิวแห้งก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งได้ด้วย
อืม ค่ะ
โอ
ค่ะ
นอกจากนี้สารสำคัญของชุดนี้เป็นชุดของ
้
เอเดไวช่วย
ค่ะ
อืม
ให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสอีกด้วย
อืม
เออก็ครบถ้วนอยู่นะ
อ่า
โหครบเลยหลอดเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขออนุญาตได้ไหม
อืม เอาเลย
ค่ะ
อยากอยากรู้ว่าแบบว่าเขามี
เฮ้ยมันเบามันเบ
ค่ะ
เออเนื้ออะไรยังไ
ามันเบาอันนี
อ่ะ
ง
วิธีการใช้ที่ถูก
้
ค่ะ
ต้องเลยไหนๆหยิบมาแล้วก็คือใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือ
อืมที่คุณหมอลีบอกไป
สำหรับใบหน้าและก็ลำคอ
แต่เราเรา
ค่ะ
โดย
เราลองเอานิดเดียวก่อนได้ไหม
อันนี้อันนี้อ่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ ดูไม่เหนอะหนะเนาะพี่ชิงดูแบบว่าก็ยังเบาๆแต่ไม่ได้ครีมขนาดแบบว่าเหนียวมาก
ใช่ ถ้าลองทาดูสักพักเขาจะเกลี่ยง่ายแล้วก็
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ซึมซาบได้เร็วไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้
อืม
ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าแต่งหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาแบบทิ้งคราบไว้เลย
อ
อืม
ค่ะ
ืม
เออจริงนะเขาแบบซึมเร็วนะแล้วก็แบบเกลี่ยง่าย
กลิ่นกลิ่นหอมด้วย เพราะว่าเป็นกลิ่น
อืม
ดอกเอดาไว้
ที่เฉพาะของชุดเอเดไวท์ของ
อืม
ค่ะ
เรา
เออมันไม่เหนียวจริงๆคุณผู้ชมคือมันก็แบบ
มันเบาไปเลย
ค่ะ
ธรรมดาคือเหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์ธรรมดาไม่
ซึมไปเลย
ใช่ค่ะ
ได้เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้แห้งมากคือคือบางคนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะน้องจริงๆน้องมีนไม่รู้เป็นหรือเปล่าเวลาเราทาครีมกันแดดปุ๊บเราอยากจะรู้สึกว่าให้มันมีอะไรเหลือ
ค่ะ
เกาะผิว
อยู่อ่ะเออรู้สึกเหมือนแบบว่ามันได้ปกป้องฉันบ้างอ่ะนึกออก
<laughs> เกาะผิวอยู่ เออ
ค่ะ
มาเอออันนี้มันโอเคเลยนะแบบ
เฮ้ยแต่นี้ดีนะ
feeling ดี
อ่าแล้วก็
อืม
ค่ะ
วิธีกันแดดที่บอกไปว่าทา หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือแล้วก็ยังมีข้อแนะนำเพิ่มเติม
ค่ะค่ะ
อืม
คือควรเติมกันแดดทุกๆสองชั่วโมงเช่นเวลาแบบออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะๆมันอาจจะชะล้างตัวกันแดด
อืม ค่ะ
ออกไปได
ออกไปได้บ้าง
้
ค่ะ
ทำให้ประสิทธิภาพการกันแดดลดลงก็ควรเติม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเติมไม่ได้จริงๆจะแนะนำเป็นใช้แป้งที่ผสม เอส พีเอฟใช่
รองอ่าค่ะ
มีรองพื้นมี เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมก็อาจจะเติมได้ระหว่าง
ค่ะ
ค่ะไอ้เจ้าเอเดไวท์หลอดนี้เนี่ย
วันค่ะ
อืม
ทาได้แค่หน้าหรือทาตัวได้ด้วยคะ
อ่าแนะนำเป็นหน้ากับคอ เพราะว่าทาตัวเนี่ยของชุดเอเดไวท์จะมีเพิ่มเติม
อืมพอดีกว่า จะมีด้วย
อ๋อ
ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
พกพาสะดวกนะเนี่ยอันเนี้ยพี่ชิง
ค่ะ
วิธีการใช้ยังไม่เหมาะสมอ่ายังไม่หมดก็
อืม
ค่ะ
คือตัวแรกก็คือทา หนึ่งถึงสอง ข้อข้อนิ้วมือ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คืออ่าเติมระหว่างวันทุกๆสองชั่วโมง
อืม
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่สามต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ก็คือการทำความสะอาดค่ะ
อืมล้าง
โอ้นี่เลย
อ่
ออก
สำคัญ
า
ค่ะ
เลย
การทำความสะอาดแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอาง
ค่ะ
อืม
อ่าไม่ต้องกังวลไปสำหรับคุณผู้ชายที่ว่าเอ๊ะไม่ได้แต่งหน้าแล้วมาใช้เมคอัพรีมูเวอร์แล้วมันดูตลกไหม
เออ
อ่าจริงๆแล้วใช้ได้แนะนำให้ใช้ด้วยเพราะว่าป้องกันการอุดตัน
ค่ะ ดี
จะได้ไม่เป็น
ค่ะ
กว่ามีสิวอุดตัน
สิวอ่ะ
ใช
นะ
โอ้
่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากตัวนี้ค่ะ น้องซิงมีมีตัว
มีตัวอื่นไหม
ค่ะ
ไหนแนะนำอีกไหมคะ
อ่าสำหรับชุดกันแดดเอเดไวยังไม่หมดก็ทาทาหน้าทาคอไปเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
จะเป็นชุดสำหรับทาตัว
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นกันแดดสำหรับตัวค่ะ
ตัวนี้เลยอ่า
อ่าจุดเด่นของเขาสารสำคัญเหมือนกันเลยก็คือสารสกัดจากดอกเอเดไวที่ช่วยในการ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วก็ยังไม่หมดยังมีดอกของอาบาซิคาเซียที่ช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีผิว
อืม ค่ะ
อืม
ทำให้ผิวไม่คล้ำนั่นเอง
ค่ะ
ยังไม่หมดยังมีส่วนผสมของอาเมล็ดอัลพีเนียไว้
อืม
ที่ตัวนี้จุดเด่นของเขามากๆเลยก็คือยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวลึกถึงระดับยีนเลย
อ
โอ้โ
ทำงานถึงข้างใน
ืม
ห
เลยจุดเด่นของชุดเอเดไว
โอ
ค่ะ
้
ขอลองขอลองนะขอลองนะพี่ชิง
อันนี้ค่ะ น้องมิ้นลองลองนะคะก็คือทาแล้วจะเห็นว่าเขามีประกายวิ้งวิ้งเพิ่มด้วย
อืม
เอามาทาเลยดีกว่า
เอาแหมเอาเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ทาทาทั้งแขนเลย
มด เฮ้ยนี่ไงน้องน้องทาทั้งแขนแล้วนะเฮ้ยเนื้อมันแบบมันไม่หนามันคือมันไม่เหนอะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะเวลาโดนแสงแดดเนี่ยจะรู้สึก
อืม
ค่ะ
ว่าเหมือนผิวเปล่งประกายออร่าไกลๆเหมือนดาราค่ะเวลามีออ
หรือจะ
ตายแล้ว
ร่าแต่ไกล
หรือจะไม่ต้องโดนละแดดอะหรือยังไงดี
ค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดสำหรับตัวที่กล้าเคลม เอส พี เอฟ ให้สูงถึง ยี่สิบสอง พีเอ
โอ้
บวกบวกบวกเลยปกติกันแดดเขาจะไม่เคลม
เมื่อกี้
เอส พี เอฟ สำหรับทาตัวเท่าไหร่
อ๋อเหรอคะ
หรือบางคนอยากได้ เอส พี เอฟ สูงๆก็เอาหน้ามันทาตัว ซึ่งความเขาเรียกว่าความเหนอะอะไรอย่างเงี้ยจะจะไม่เหมาะสมกัน
อืม
อันนี้จะเบาบางสบายทาได้ง่าย
คุยอันนี้
เฮ้ยโอเคนะ
นี่ดีเลยนะกลิ่นมันโอเคด้วยไง
ๆค่ะ
นี่คือทาทั้งแขนเลยนะ
พี่มด
เราก็ยังไม่ไม่รู้
ปะ
<laughs> ค่ะ
สึกว่าแบบว่า คือไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญเขาอะนึกออก
อืม
ค่ะ
ปะทั้งนั้นที่เขาให้ เอส พีเอฟ
ค่ะ
ตั้ง ยี่สิบสอง แล้ว พีเอสามบวก
จริง
ใช
อะเราก็รู้
ค่ะ
่
สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
ใช่พี่จริงๆคะแล้วตอนนี้ตอนนี้ทายังไงดีก่อนออกออกเจอไปออกไปเจอแดดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
อืม
ทาก่อนยังไงดี
ทาทาในปริมาณที่เหมาะสมก็คือหน้า
อืม
หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือ แขนแต่ละส่วนก็
อืม
ลองเปรียบเทียบกับหน้าดูว่าใช้ประมาณไหนเช่นก็
อุ้ยตายแล้ว ค่ะก็บีบเอาอืม
ประมาณนึงก็ทาให้รู้สึกว่าทาทั่วแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปประหยัดนะเรื่องอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำให้เติมระหว่างวันได
จริง
อืมค่ะ
้ ตัวนี้เติมระหว่างวันเรียกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ออกไปเจอแดดกลับมาก็เติมต่อได
ค่ะ
มัน
โอ
้
พกได้ด้วยนะ
้
ใช่ค่ะ
มันแบบโอเคอ่ะเออ
ง่าย พร้อมกับหน้าไปเลยเนาะพี่มดอืม
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากคำถามข้อนี้นะคะ คุณผู้ชมยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกหนึ่งข้อไปชม วี ทีอาร์
อืม
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ คือลูกสาวเนี่ยจะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ อยากหาครีมกันแดดแล้วก็ after sun ด้วย คุณหมอมีอะไรดีๆแนะนำไหมคะ
อืมเอออันนี้สำคัญนะ
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้เนาะ
เวลาเราไปทะเลเนี่ยนะ
ค่ะ
น่าเที่ยวเลย
เราโอ้โหครีมกันแดดนี่สำคัญมาก
อ่า
ลงเต็มที่
ถามหากันแบบเต็มที่เลยเอารวมถึง
ค่ะ
ค่ะ
after sun ด้วยต้องให้น้องชิงชิงเล่าให้ฟังแล้วแหละว่ามีอะไร
อืม อืม
โอเคค่ะไปเที่ยวทะเลแดดร้อนเปรี้ยงเลยเนาะ
บ้าง ค่ะ
มากค่ะ
ก็คือเอาอย่างนี้ถ้าลงน้ำทะเลแนะนำเป็นตัว Sun Protection ที่เป็น Waterproof
อืม ค่ะ
ทาไปก่อน
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น เอส พี เอฟ ยี่สิบ
ค่ะ
อืม
ทาไปก่อน เกรงว่าน้อยเกินไปไหม ถ้าน้อยเกินไปเติม เอส พี เอฟ เก้าสิบเก้า เพิ่มลงไปอีกที
อ
เรียกว่าได้ว่าจะได้ประสิทธิภาพการกันแดดที่ค่อนข้างสูงเลย
ื ม
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่ได้ลงน้ำทะเลใช้ เก้าสิบเก้า ตัวเดียวก็ได้
ก็ได้ก็อยู่น
อ
ค่ะห
ะ
ืม
รือว่าถ้าเล่นน้ำทะเลในตอนเย็นๆที่แดดไม่เปรี้ยงมาก อาจจะใช้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่ใช้ประจำวันก็ใช้ได้เช่นกัน
อืมค่ะเออแล้ว
ค่ะ
after sun ล่ะ
โอ้สงสาร
After Sun ต่อเลย เล่นแดดมาแล้ว ส่วนใหญ่ตัวจะแดง บางคนลอกเป็นแผ่น
ค่ะ
โอ้โห
เลย ก็คือแนะนำเล่นเสร็จเรียบร้อย
จะมากอืม
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย โปะไปเลยค่ะตัว After Sun
เอาได้เลย
อ
ใช่ค่ะ
นะอืม
ขือง Edelweiss จะมีทั้งสองสูตรก็คือสูตรที่เหมาะสำหรับใบหน้าเป็น
ม
for
ค่ะ
อืม
face
ค่ะ
แล้วก็สูตรที่เหมาะสำหรับผิวกายเป็น for body
ค่ะ
เรียกได้ว่าสารสำคัญตัวเนี้ยอ่ะหนึ่งเลยก็คือช่วยปกป้องผิวจากรังสีอินฟราเรด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่เป็นแสงร้อนๆที่มาทำร้ายผิว
อืม
อืม
ทาก่อนเจอแดดก็ได้ หรือหลังเจอแดดช่วยปลอบประโลมผิวก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
อืม
เช่นกันหรือจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เจอแดดเลยนะ
ค่ะ
ถามว่าทาได้ไหม จริงๆทาได้เพราะว่าเนื่องจากเขามีสารสำคัญที่เรียกว่าช่วยให้ผิวขาว
อ
ทาเป็น
อ๋อ
ืม
โลชั่นเพื่อให้ผิวขาวเป็นประจำวัน
เพราะเขาอยู่ในชุดเอเดไวท์ไง
อยู่ใน
ก็ได้
อ่า
โอประกอบกันไป
เลยไม่ต้องโดน
ค่ะ
เลย
แดดก็ได้
แต่จริงๆจะว่าไปเราเราไม่โดนแดดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือยังไงเรามีแสงแบบแสงไฟแสง
อืม แสงทุกอย่าง
คือบางทีเรารู้สึกว่าไม่แสบไงเราก็เอ๊ะไม่
อะไรเนี่ย เออ
อ๋อแต่มันคล้ำขึ้นอืม
จำเป็นหรือเปล่า จริงๆแล้วจำเป็นทุกๆอย่างเลย
อืม ค่ะยังทาไว้ได้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ อันนี้สารสำคัญของเขาก็คือแพลงก์ตอนทะเลก็คือช่วยทำให้เซลล์ผิวแข็งแรงสดใส
อืม
ค่ะ
โอ้โห
เซลล์ผิวแข็งแรงก็ไม่โดนทำร้าย
อืม
ไม่เสียสภาพทำให้ผิวเราสดใส
ค่ะ
อืมดี
ค่ะ
ค่ะ
เลยค่ะ
ไอ้เจ้า After Sun เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างตัว body นะ
ค่ะ
เนี่ยสมมติว่าพี่เป็นคนใช้โลชั่นอย่างอื่นอยู่
อืม
ค่ะ
After Sun เนี่ยมันลงตอนไหน
อ่า
อืม
เนื่องจากเขาเนื้อบางเบาแนะนำให้ลงเป็นตัวแรกก่อนเลยค่ะแล้วก็ต่อด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวอื่นๆ
อืม
อื
ทาโลชั่นเติมความชุ่มชื้นก็ค่อยทาต่อ
ม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็จะดี
หรือว่าถ้าเกิดเราทา After Sun ตอนเช้านะเพราะว่า
ค่ะ
ได้อยู่นะ
แบบเราหวังให้มันขาวขึ้นใช่ป่ะเพราะมันอยู่ในชุดเอเดไว
ค่ะ
อืม
เราก็ทาครีมกันแดดทับได้
ได้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ทาตัว
เหมือนกันเออ
อืม
อ่าหลายคนจะกลัวเรื่องผลิตภัณฑ์ทาตัวว่ามีอะไรมาเหนอะๆที่ผิวอันนี้หมดกังวลได้เลยเพราะว่าทาปุ๊บซึมเร็วมากคือเย็นสบายด้วย
อืม ได้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมีข้อห้ามอะไรไหมคะสำหรับตัว
ค่ะ อืม
After Sun ในชุด Edelweiss
อืมไม่มีข้อห้ามค่ะ ก็คือ
อืม
แดดเขาเรียกว่าผิวบอบบางมากๆยังสามารถ
ก็ใช้ได้
ใช้ได้ต้องอ่อนอ่อน
ใช้ได้เลย
เด็กก็
โยนต่อ
ค่ะ
ใช้ได้นะอย่างบอกว่าเนี่ยเมื่อ
ผิว
ค่ะ
กี้บอกว่าลูกสาว
เออ
จะไป
ค่ะ
ลูกสาว
เที่ยวอย่างเงี้ยบางทีเด็กประถมเด็กมัธยม
ใช่ค่ะ
ใช้ได
ก็
ใช้ได้หมด
้
ยังใช้ได้เหมือน
เลย
ต้องกันแดดดีกว่า
กัน
ค่ะ
นอกเหนือจาก Edelweiss
อืม
ค่ะ
ที่พูดไปแล้วเนี่ยนะคะ น้องจริงๆยังมีกันแดดตัวไหนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษว่า
แนะนำ
ค่ะ
ตัวเด็ดเลย
ตัวนี้เด็ดจริง
โอเคจริงๆกันแดดของกิฟฟารีนก็มีหลายรุ่นเพื่อให้เหมาะ
ๆค่ะ
อืม
สมกับผู้บริโภคแต่ละคนอีกตัว
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือเป็นชุดของอากามาลัสบูเต้ค่ะตัวนี้
อื
อ๋อด้านหน้า
เป็น ใช่
มค่ะ
เลย
ค่ะเป็น เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ
อืม
อืม
จุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นครีมกันแดดที่เรียกว่าทั้งให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยเหมาะ
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่ผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง
อืม
สามารถใช้ได้ถ้าตัว
อืม
ค่ะ
นี้ตัวเดียวผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงแล้วก็ยังมีสารสำคัญของ Radiant ซี อาร์ อีกด้วย
อืมใน ซีอาร์
อ๋อ
คืออะไรเอ่ย
อ่า Radiant ซี อาร์ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นวิตามินซีบวกกับโคเอนไซม์
ค่ะ
อาร์ซึ่งกระบวนการทำงานของเขาก็คือช่วยให้ผิวเนี่ยหนึ่งเลยวิตามินซีผิวขาวกระจ่างใสและจุดเด่นของเขาชุดนี้ก็คือช่วยในการลดเลือนริ้วรอยได้
อืม อ๋
โอ้โห
ด้วยใช่ค่ะ
อ เลยเห็นมันหลอดแค่นี้นี่คือมันใช้ทาแค่หน้าใช่ไหมหรือตัวได้มะ
ค่ะ หน้ากับคอค่ะใช่ค่ะถ้าตัวก็สวิตช์ไปชุดของเอโดไวได
อ๋อ
ในไว้ดีกว่า
้
อ่าเพราะว่ามันจะได้เนื้อแบบว่าพอดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่หมดยังมีสารสำคัญของ
ค่ะ
จี พี โฟร์ จี หรือ
อืม
อืม
เป็นแพลงก์ตอนทะเลที่ช่วยให้เซลล์ผิวแข็งแรงอีกด้วยเหมาะสำหรับคนที่เริ่มกังวลเรื่องริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผิวหน้าค่อนข้างแห้งแบบนี้ก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กันแดดตัวนี้รบกวนการแต่งหน้าไหมคะคือบางตัวเราจะเห็นว่าพอทาปั๊บ
อืม โอ้
ค่ะ
หน้าขาววอก
ว้า
อ่าจริงๆไม่รบกวนการแต่งหน้าใดๆก็คือทาแล้วก็รอสักพักให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงแล้วค่อยแต่งหน้าตามปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
หรือจริงๆของกิฟฟารีนก็ยังมีอีกหลายตัวเช่นชุดสีฟ้าชุด
อืม อืมค่ะ
basic เลยตัวนี้ก็
โอ้ตัวนั้นเลย
อืม
มีทั้งเนื้อครีมกับเนื้อโลชั่นเนื้อโลชั่นก็คือแนะนำให้สำหรับคนผิวมันผิวผสม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนื่องจากเขาจะบางเบา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เนื้อครีมก็แนะนำสำหรับคนผิวแห้งถึงผิวธรรมดาค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ชุดสีฟ้าจะเป็นชุดที่เรียกว่า basic
ค่ะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวก็เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนได้เลย
อืม จากตัวนี้ก่อนได้อ่า
ได้เลยนะ
พอใช้ไปแล้วไม่แพ้อยากได้สารสำคัญเพิ่มก็ค่อยสวิตช์เป็นตัวอื่นอยากขาวก็เป็นเอเดไวท์
อืม
อือหือ
อยากลดริ้วรอยก็เป็นชุดกามาลัสอย่างเงี้ยค่ะ
มีให้เลือกเยอะจริงๆ
อืมก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออนะคะสามารถเลือกได้เหมาะกับตัวคุณผู้ชมเอง
ลายสินค้าเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะพี่เคยได้ยินมันมีอีกชุดหนึ่งที่แบบว่าขาวเหมือนกันคือ
ค่ะ
White Tees
ค่ะ
อืม
ชุดนี้ขายดีมาก
อ่าชุดนี้สารสำคัญถามว่าตีกับเอเดไวท์ไหม
ค่ะ
อืม
แยกกันสารสำคัญเขาคนละตัวชุดไวทีสเขาจะเป็นสารสกัดจาก
อืม
lactic acid หรือ
ค่ะ
ค่ะ
กรดของน้ำนมที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนให้
ค่ะ อ่
อืม
ผิวค่อยๆขาวสำหรับคนที่ไม่ได้อยากขาวมากอะคืออยากพอืขาว
า ค่ะ อ ม
คือแบบอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
น่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากขาวแบบรวดเร็วก็เป็นชุดของเอเดไวท์เพราะว่าตัวนี้เขามีการทดลองที่เรียกว่าขาวไว
ค่ะ อืม ค่ะ
ขาวจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเอง
โอ้ใช่อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ อย่างสมมติว่าเราใช้พวกแบบกันแดดกันแดดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะใช้กันแดดตัวไหนสามารถใช้ After Sun
ได้เลย
ได้เลยใช่ไหมคะ
ของเอลเดไวได้เลยไม่คือบางคนก็จะแบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเซตอืม
กลัวไงเออบางคนชอบแบบใช้
ค่ะ
เป็นเซตเป็นชุดอืม
เป็นเซตอะไรอย่างนี้เช่นเราอาจจะสามารถใช้ After Sun for Face ของ Edelweiss ได้
ใช่ทาไป
อืม
แต่เราทาอ่าแล้วเราทากันแดดของ
ก่อนตัวแรกค่ะ กามา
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 ลัส
ลัส
ลัสก็ได
ได้
้
ก็ได้เหมือนกัน
เลยใช่
อืม
นะคะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เองนะคะ
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณจิตรานุชลีวัชรารุ่งเจริญค่ะ ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่ชิง
สวัสดีค่
ะ
ชิง
ะ
คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันก็ได้เลยนะคะใน Facebook ของ Giffarine ค่ะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ